ฝุ่นใยหินจะมีลักษณะเป็นละอองปลายแหลมที่เมื่อเข้าสู่ปอดเราแล้วมันจะไปแทงยึดเกาะกับผนังเซลล์เยื่อปอดของเราครับแล้วการฟุ้งกระจายของฝุ่นใยหินเกิดจากอะไรพบได้ที่ไหนบ้างตัวอย่างก็จะเป็นเช่นการซ่อมแซมหรือทำลายอาคารบ้านเรือนเก่าๆที่ชำรุดทรุดโทรมไปแล้วที่มีอายุสัก สามถึงสี่สิบ ปีขึ้นไปครับซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีการเสื่อมสภาพของวัสดุครับอย่างเช่นพวกแผ่นกระเบื้องมุงหลังคาแผ่นกระเบื้องยางหรือว่าฉนวนกันความร้อนเป็นต้นซึ่งวัสดุเหล่านี้แหละครับจะแฝงไว้ด้วยแร่ใยหินจำนวนมากเลยครับดังนั้นจะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดว่าเราจะเลือกใช้วัสดุที่ไม่มีแร่ใยหินจะได้ลดความเสี่ยงที่เป็นอันตรายมากแบบนี้ครับและนอกจากนี้แล้วนะครับแร่ใยหินเนี่ยก็ยังจะเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับจากที่พี่พูดมาทั้งหมดมันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแร่ใยหินหรือว่าฝุ่นใยหินเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิดเยอะนะครับและเราไม่ควรจะละเลยเรื่องนี้กันอีกต่อไปครับพี่อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับการเลือกใช้วัสดุทดแทนมากขึ้นครับและนี่คือเหตุผลที่พี่มาแชร์ครับหลีกเลี่ยงการใช้ลดความเสี่ยงต่ออันตรายต่อสุขภาพและรู้เท่าทันโทษของใยหินครับถ้าชอบความรู้ดีแบบนี้ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ปี้ด้วยนะครับ